วันนี้จะมีผู้เดินทางออกจากกรุงเทพมากที่สุดนะฮะเพราะเป็นวันสุดท้ายของการทำงานคาดว่าจะมีผู้เดินทางออกเนี่ย หกหมื่น คนนะครับก่อนหน้านี้ก็มีทยอยไปบ้างแล้วบขส.จัดรถโดยสารเอาไว้รองรับผู้โดยสาร สี่พันห้าร้อย กว่าเที่ยวนะครับในทุกเส้นทาง แล้วก็เตรียมรถโดยสารไม่ประจำทางมาเสริมในเส้นทางต่างๆอีกประมาณเจ็ดร้อยคัน
ส่งมาคณะครชัยแอร์เนาะ
นะฮะประมาณการคาดว่าจะมีผู้โดยสารมาที่หมอชิดวันนี้ หกหมื่น คนเนี่ยแต่หมอชิดสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง
โอ้หมื่นคน
หนึ่งแสน คนนะครับ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็บอกยังไงก็เผื่อเวลาหน่อยแล้วกันเตรียมเวลาเดินทางเนี่ยเผื่อล่วงหน้าไว้สักสองชั่วโมงกันแล้วกัน
ค่ะ
นะเดี๋ยวจะไม่ทันเดี๋ยวจะตกรถแล้วจะยุ่งเลยนะฮะ
อันนี้
ทีนี้ค่ะมาดูที่สนามบินดอนเมืองกันหน่อยนะคะ มีผู้โดยสารมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องค่ะ
โห ผู้โดยสารเยอะนะ
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท ประมาณการเดินทางตลอดช่วงสงกรานต์ก็สนามบินหกหลักอะค่ะ สนามบินสุวรรณภูมิดอนเมืองเชียงใหม่แม่ฟ้าหลวงเชียงรายภูเก็ตหาดใหญ่เนี่ยนะคะ มีเที่ยวบินรวมประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบ เที่ยวบิน เพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน คาดว่ามีผู้โดยสารประมาณ สองจุดสามเจ็ด ล้านคน เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ ขอให้ผู้โดยสารเผื่อเวลาเหมือนกันในการเดินทางไปสนามบินนะคะ
น้องแอมไม่สอนแล้วมันเปลี่ยนก่อนเลย
ขอล่วงหน้าแบบ สองถึงสาม ชั่วโมงเลย
ครับ
ป้องกันเรื่องของการตกเครื่องค่ะ
โทรไปหา
อ่าเผื่อเช็คอินโหลดกระเป๋าอะไรอีกนะ
ใช่ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
แต่
วันนี้เนี่ยเขาเริ่มสาดน้ำสงกรานต์กันแล้วนะ
เขาเล่นน้ำกันแล้วพี่อุ๋ย
ไม่ต้องรอพรุ่งนี้แล้ว
ค่ะ
แล้วคาดว่าบรรยากาศคงจะคึกคักกว่าช่วง สามสี่ ปีหรือว่าปีที่แล้ว
โอ้โห แน่นอน
หน้ากากอนามัยปีนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นใส่กันแล้วนะเพราะว่าเรื่องของโควิดสถานการณ์มันก็ดีขึ้นอย่างมากมายนะครับไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างนี่คือเชียงใหม่
ค่ะ
อยากไปเล่นจังอ่ะพ่อ
นี่ถนนนะเชียงใหม่เห็นไหมอ่าตามคูเมืองนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปเล่นไหมสงกรานต์
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
อุ้ย
ออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานนะครับท่านผู้ชมครับ
อยากไปเล่นชิบหาย อู้
นี่เป็นช่วงบ่ายที่ผ่านมานะฮะปืนฉีดน้ำนี่รถถังน้ำรอบคูเมืองเชียงใหม่
เชียงใหม่
นี่เรื่องนี้คึกคักจริง
พัทยาระยอง
ค่ะ
ๆรถติดแล้วอ่ะนะฮะรถติดแล้วนะครับ
เด็กหนุ่ม
ตั้งแต่ลานอเนกประสงค์ข่วงประตูท่าแพยาวถึงบริเวณแยกถนนลอยเคราะห์นะฮะอากาศถามว่าเป็นอย่างไรกันบ้างที่เชียงใหม่วันนี้อากาศก็ร้อนนะฮะเกือบสี่สิบองศานะครับ
ดีโลก
แต่ได้น้ำเข้าไปก็ชุ่มฉ่ำแล้วฮะ นี่นะครับ แล้วทางเทศบาลนครเชียงใหม่เขาติดตั้งอุโมงค์ฉีดพ่นละอองน้ำเอาไว้ด้วย
ไม่มีรถเมล์ด้วยก็ลำบากอีกลูก
ยาวห้าสิบกว่าเมตรอะ
เชียงใหม่อ่ะช่วงโควิดถึงไม่มีรถเมล์ให้
คือมันคลายร้อนได้ดีมาก
อยากจะเดินไปเดินมาไปกลับไปกลับสักสิบรอบ
ใช่ อยู่ในอุโมงค์เลยพี่อุ๋ย
เอออยู่ตรงนั้นไปเลย
<chuckles>
ดีเหมือนกันนี่ฮะนี่ร้านเข้ามาขายนะปืนฉีดน้ำนะ
ค่ะ
อุปกรณ์ต่างๆอู้ปีนี้ท่าทางจะคึกคัก
ค่ะ
นะฮะนี่เพิ่งวันที่สิบสองเองเดี๋ยวพรุ่งนี้คึกคักแน่ๆนะครับท่านผู้ชมครับมีนักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มใหญ่วันนี้ก็มาด้วยนะฮะ
พรุ่งนี้วันพระนะ
นี่ เป็นคาราวานเลยนะเขาบอกตั้งใจมาเที่ยวเชียงใหม่โดยเฉพาะเพื่อมาเล่นน้ำสงกรานต์
ค่ะ
วันนี้ก็เริ่มกันก่อนแล้วรอบคูเมืองนะครับ อ่า เอาไปภูเก็ตหน่อยทางใต้นะครับจังหวัดภูเก็ตวันนี้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้ว
ดูกทรถเขาสิจาน มาจากมณฑลหูหนานยูนานนั่นน่ะดู
นี่จุดตรงนี้ก็คือ Walking Street หรือว่าถนนคนเดินย่านถนนบางลาอำเภอกระทู้นะฮะ มีนักท่องเที่ยวมานี่ร้านข้างทาง
อยากไปภูเก็ตจังเลยละลูกบักหำน้อย
เขาก็เอาถังน้ำบรรจุน้ำมาเอาไว้คอยให้บริการนักท่องเที่ยวนะปืนฉีดน้ำที่เอามาขาย อากาศก็ร้อนเหมือนกันเกือบสี่สิบองศาเซลเซียส
ตึง ตึง ตึงตึง
คาดว่าช่วงค่ำช่วงดึกวันนี้คงคึกคักมากกว่านี้แน่ๆแล้วก็แน่นอนว่าตลอดสี่วันจากนี้ไปนะ
ค่ะ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับคงจะคึกคักมากขึ้นไปอีก แล้วถ้าไม่ให้ดูที่นี่ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะต่อว่าเอา ถนนข้าวสาร
พลาดไม่ได้ค่ะ
ในกรุงเทพนี่เห็นไหมฮะฉีดแล้ว
ก็เล่นกันแล้วเหรอคะ
เล่นกันแล้วครับ เดี๋ยวจบรายการคุณมาสอนไปได้เลย
โอ้โห ฝั่งนู้นเลิกเร็วด้วยเลิกเร็วกว่าพี่อุ๋ยไปเล่นได้
เห็นไหมฮะ ถนนข้าวสารนะครับ หลังจากที่งดเล่นน้ำสงกรานต์มาสามปีเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็มาจับจองพื้นที่นะขายอาหารน้ำดื่มอุปกรณ์เล่นน้ำสงกรานต์ปืนฉีดน้ำกระบอกฉีดน้ำซองกันน้ำเอาไว้ใส่มือถือนี่เห็นไหมฮะ โอ้โหดูบรรยากาศ เห็นไหม เจ้าหน้าที่เขาก็มาอำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่นะฮะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชม หลายที่ก็ส่งข้อความมาบอกว่าเล่นกันแล้วเหมือนกัน
อืม
เมื่อกี้นี้ท่านที่อยู่ที่หาดใหญ่ก็บอกหาดใหญ่ก็เล่นแล้วนะทางเพจ Facebook ไทยรัฐนิวโชว์ที่ส่งข้อความมา
คนแรกกันละบ่นี่
โอ้โหดูแล้วมันคึกคักแบบชุ่มฉ่ำแตกต่างจากหลายปีที่ผ่านมาจริงๆเนาะ
อ่า
อืมอ่ะทีนี้ค่ะไปดูเรื่องของการเดินทางกลับภูมิลำเนาเดินทางท่องเที่ยวด้วยรถไฟนะคะสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อคุณแซคณัฐวินมีรายงานสดมาจากที่นั่นนะคะเชิญเลยค่ะ
พี่มิวพี่อุ๋ยคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตั้งแต่ช่วงเช้ากลางวันว่าคนเยอะแล้วนะครับแต่ว่าตอนเย็นแล้วก็ช่วงค่ำนี่แหละครับคนเนี่ยมาแน่นกันเลยนะครับที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์คุณผู้ชมครับที่มีการเปิดให้มีการเดินรถที่นี่นะครับประชาชนบอกว่าเป็นการอำนวยความสะดวกอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าเดินทางด้วยรถเมล์ก็สะดวกเดินทางด้วย
ดูสิ
เอ็ม อาร์ ที ก็อยู่ด้านล่างนะครับส่วนรถไฟฟ้าสายสีแดงก็อยู่ข้างบนนะครับประชาชนที่เดินทางมาที่นี่บอกว่าอยากจะกลับไปให้ทันในตอนเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่ สิบสาม เมษายนซึ่งเป็นวันเทศกาลสงกรานต์วันแรกด้วยนะครับให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศที่บริเวณจุดที่นั่งรอนะครับซึ่งการนี้จะเป็น